อันนี้เป็น ดี ซี ทู ครับพี่ซอมโต้ครับซอมโต้ไอโซ่ร้อยเป็นโฉม Acura ครับไฟกลมครับไฟกลมนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะเพราะส่วนมากแล้ว ดี ซี ทู ก็จะแปลงเป็นไฟเหลี่ยมหมดครับส่วนหลังคาเนี่ยมีสลูปด้วยส่วนมากถ้าเกิดทำ Type R ก็จะไม่มีสลูปกันก็จะเลาะเปลี่ยนใหม่นี่ครับแต่คันนี้ครบเลยใส่ล้อ อี เค ไนน์ ครับ นี่เปลี่ยนโลโก้เป็น Acura นี่ยังมีสติกเกอร์ Type R อยู่ครับ fitment ดีครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนี่ เครื่องยนต์ บี สิบแปด ซี ฝาแดงครับผมนี่เลย เดิมๆครับคันนี้ กองเดิมในเดิมหมดเลย นี่ฝาน้ำมันเครื่อง Type R ครับ อันนี้ตัวนี้ชิ้นนี้ก็จะมีแต่เฉพาะตัว บี สิบแปด ซี อาร์ ครับเท่านั้นหล่อมาก อ่ะเดี๋ยวดูโดยรวมครับดูโดยรวม ภายในเบาะ ดี บี แปด ครับเดิมๆพวงมาลัย Acura อาจจะมองไม่เห็นแต่บังให้ครับนี่พวงมาลัย Acura ครับหัวเกียร์ Type R ครับเห็นไหมฮะเงินเงินนั่น fitment ดีมากครับ ผมชอบ ดี ทู อย่างหนึ่งนะคือผมชอบตรงเนี้ย เนี่ยมันมีเสน่ห์นะเวลาขับตามหลังอะตรงเนี้ย เขียนว่า Integra ครับปั๊มในกันชนเลยสวยจริง